สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงผ่าล้อนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนยางนะคะ สวนยางแต่อาจจะเห็นมันสำปะหลังเนาะ ปลูกยางด้วย แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังด้วยนะคะ เราก็มากับไอ้หนุ่มคูโบต้า พี่น้องมากับน้องไอเดียนะ แม่ก็ใส่ ยากันปลวกนะ ยางเล็กที่เราเพิ่งปลูกเนาะ เสร็จแล้วนะ แล้วก็น้องไอเดียก็ใส่ปุ๋ยต้นยางนะคะ หมดกี่คุ
ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดพอคุ ว้าคือกระจอกแท้ลูก
โอ้สิตายแดด
หึ
สิตายแดด
ตายแดด อ่ะมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
ฮ้อน
มันเหนื่อย มันร้อน มันไม่เหมือนอยู่บ้าน มันไม่เหมือนเล่นเกม มันไม่เหมือนนอนอยู่กินขนม ใช่ไหม ยังไม่หมดคุ โอ้ไอเดียแม่ใส่ปุ๋ยจนหมดไหม
โอ้แม่น้อยเดียวนึงเนาะ
ของแม่นะ น้อยเดียวก็ไปเดินไปเดินดูว่ามันกี่ต้น แม่ไม่ได้เดินช้าเหมือนไอเดียได้ วันนี้กะจะหมดไหมนี่ปุ๋ยที่พ่อให้เนี่ย ประมาณกี่กิโลนี่ยี่สิบถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
สองคู่ก็เสร็จแล้ว
อีกสองคุ
อีกคู่หนึ่งก็เสร็จแล้ว
ข้างล่างเลย
ล่าง
พูดแล้ว
เสื้ออี
ใช่แล้วปลูกพร้อมกันเนาะ
อ๋อ
ไม่ป้าหรอกเอาตายแดดพี่น้อง ใส่เสร็จเร็วก็เร็วแม่จะช่วยอยู่รอบนี้นะนะแม่ตากคุอยู่คุแม่มันเปียก เราก็ไปกันคนละคุคนละคุ เราทำหน้าพี่น้อง อ่ะเล่ามาสิมันเป็นยังไง
อ่ะ
ฮะ
คัดแนวคัดบ่า
มันเมย
คัดบ่า
เอาก็สะพายหนักเนาะ <laughs> มันเมยพี่น้อง <laughs> พ่อก็ฉีดยาหญ้านะ อยู่ข้างล่างสวนข้างล่างเนาะ เพราะว่าหญ้ามันรกมาก อันนี้ก็รกเหมือนกันนะ เดี๋ยวว่างๆจากสวนยางน้อยแล้วจะมาฉีดยาหญ้าสวนยางใหญ่ที่กรีดนะคะมีขนมในกระเป๋าด้วยนะพี่น้อง มันไม่ใช่ธรรมดานะ เอาใส่ปุ๋ยเข้าไปใส่ให้ใส่ให้ไอ้ยางแล้วก็ตัวเองก็จับกินนี่จะได้โตไปพร้อมกับยาง แทบบ่
ครับ
แค่มาใส่ปุ๋ยนะพี่น้องหมดไปตั้งหลายตังค์นะ สามสิบยี่สิบสามสิบบาทนั่น นะ คักอยู่ว่าเสียมพ่อทำให้อุปกรณ์นะ ฮะ
ครับ
คักอยู่ ถ้าได้นอนอยู่บ้านนะคักกว่าเก่าอีกเนาะ <laughs> คู่เดียวไม่หมดได้กี่ ได้กี่แถวไง
เกือบสิบ ห้าแถวเองเหรอ
ประมาณห้าแถว
ครับ มือแห่เจ้าก่อน
อืม เมื่อยแล้วเนาะมันร้อนเนาะ แดดมากพี่น้องแดดจัดจ้าน ให้ดูแดด แดดจริงๆ ใส่รองเท้าบูทเข้าไปยิ่งร้อน เราต้องทำให้เสร็จก่อนพ่อได้ไอเดีย ถ้างั้นแม่จะลงไปใส่ข้างล่างค่ะ ไม่ให้ใส่ด้วยกันนี่แหละ ไอเดียจะได้ลงไปเห็นยางข้างล่างด้วย
อืม
ข้างล่างน่ะตายสามต้น
แม่ไปซื้อเตอร์โรดแบงเดียว
ไม่ไม่มันเมยไปด้วยกัน
<laughs>
<laughs> มันเมยนะพี่น้อง ต้องไปด้วยกันเนาะ ใส่ด้วยกัน ขนาดใส่ กันปวกแม่ก็ยังใส่คนเดียวเนาะ มันไม่ทั่วซ้ำ เหลือสามแถว เหลือสามแถวสั้น ประมาณแถวละสิบต้นนี่แหละ อ่ะพักให้หายเหนื่อยก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปใส่ปุ๋ยอีกดูก็คู่ไอเดีย คู่น้อยนะพี่น้องนี่คู่ถังน้อยๆนี่ คู่หมาข้าวนะ ก็ยังไม่หมดนะปุ๋ย วันนี้เราจะใส่เสร็จไหมนะต้องรอลุ้นกันนะอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเราด้วยพี่น้อง พบกันใหม่สวัสดีค่ะ